กลับมาพบกับการ์ตูนเรื่องซูเปอร์ป้าป้านะคะ เป็นการ์ตูนเรื่องแรกในชีวิตของแมทเลยค่ะ แล้วแมทก็อยากจะมอบการ์ตูนเรื่องนี้ให้กับป๊าป๊าที่ใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะ
อยากรู้แล้วล่ะครับว่าคุณพ่อของพี่แมทจะว่ายังไงที่คุณครูคิดว่าพี่แมทบ้องไปแล้วอะ
เฮ้ยไม่มีใครเข้าใจเราเท่ากับคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วนะคะ เจอปัญหาแบบนี้ป๊าป๊าของพี่แมทมีวิธีแก้ไขค่ะ
อืมยังไงเหรอครับยังไงเหรอครับ ซุปเปอร์ป้าป้า
แม่ไปเห็นไปกับตาเลยนะพ่อลูกเรายืนพูดอยู่คนเดียวเดี๋ยวก็หัวเราะ <laughs> เดี๋ยวก็ร้องไห้หรือว่าลูกเราจะเป็นเด็กมีปัญหาคะ
อยู่น่ะเหรอเอ้ยลูกน่ะเหรอไอ้สังเกตนะเวลาไปเล่นกับเพื่อนผู้หญิงที่ไรเห็นทะเลาะกันกลับมาทุกทีที่โรงเรียนก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงลูกเราก็คงแค่ไม่อยากทะเลาะกับเพื่อนละมั้งไม่ได้บ้าหรือไม่ได้บ้องอย่างที่แม่เข้าใจหรอก
ทำยังไงต่อดีละพ่อยังไงลูกก็ต้องไปเรียนหนังสือนะคะ
อยู่จำที่แมทบอกเราได้ไหมว่าไม่อยากไปโรงเรียน
จำได้จำได้สิคะ
อาจจะต้องค้นหาให้ได้ว่าลูกชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาจะได้มีความสุขเวลาไปเรียนไงโอเค
จะรีบทำอะไรก็รีบทำเถอะแม่ไม่อยากจะมีลูกบ้องนะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูอุ้ย ลูกเรานอนน้ำลายยืดก็ยังสวย
ป๊าป๊าช่วยด้วยแมทอ่านหนังสือเรียนที่มีแต่ตัวหนังสือเยอะแยะแบบนี้ทีไรมันง่วงทุกทีเลยอะค่ะ
และถ้าเป็นหนังสือแบบนี้ล่ะ
ฮะ หนังสืออะไรเนี่ยโอ้โหสวยจังเลยไหนดูสิโอ้โหนี่ก็สวยเฮ้ยนี่ก็ดีป๊าป๊าซื้อให้แมทเหรอคะ
ถ้าลูกชอบพ่อทุ่มให้เต็มที่เลยมาดาลิง
หือแมทรักป๊าป๊าที่สุดในโลกเลย I love you
เป็นพ่อต้องรู้ใจลูกแบบนี้นะครับ อืมฮึมบ้านเรามีเพลงเพราะเพราะทางนั้นเลยฟังเพลงไหนต่อดีนะ
เพลงอะไรเหรอคะไหนไหนแมทอยากฟัง
เขาเรียกว่าเพลงคลาสสิกจ้ะ
เพลงคลาสสิก แมทรู้จักแต่ซาซ่าค่ะ
อ่ะก็ลองฟังก่อนสิแล้วจะติดใจ
โอ้โห เพราะจังเลยค่ะแมทอยากเล่นเพลงแบบนี้เป็นจังเลย
อยากเหรองั้นพ่อจัดให้นี่เลยกีตาร์
อืมกลองแมทก็อยากตีค่ะ
นี่ไงจ๊ะกรอง นี่พ่อไม่ได้ตามใจนะแต่เขาเรียกว่าสนับสนุนสิ่งที่ลูกชอบนะจ๊ะ
วู้มันจริงๆเลยวู้ฮ่าฮ่า
โอ้โห ใส่ไม่ยั้งเลยแฮะถามจริงๆเถอะครับพี่ในชีวิตจริงพี่แมทเนี่ยเล่นดนตรีเป็นด้วยเหรอครับ
แหมก็ป๊าป๊าสนับสนุนซะขนาดเนี้ยขอโทษนะคะเห็นหน้าอย่างเงี้ยเล่นดนตรีเป็นนะคะอย่างกลองที่เล่นอยู่เนี่ยก็เล่นเป็นกีตาร์ก็เล่นเป็นไวโอลินก็เล่นเป็นนะ
เรียกว่าคนเดียวเล่นได้ทั้งวงเลยว่างั้นเถอะพี่เรา
ก็มันชอบนี่นาเคยเป็นไหมล่ะต่อยหอยเวลาที่เราชอบอะไรเราก็อยากจะทำแบบนั้น
เล่นอะไรก็เก่งแบบเนี้ยคุณพ่อไม่ปลื้มแย่หรอครับพี่แมท
หืมปลื้มไม่ปลื้มดูเอาเองสิจ๊ะทำบัตรตั๋วคอนเสิร์ตแจกใหญ่แล้วน่ะ
เชิญครับเชิญครับลูกผมครับลูกผม
คุณพ่อบ้านนี้เขาปลื้มลูกสาวน่าดูเลยนะจ๊ะ
แม้พ่อคนไหนก็ปลื้มลูกทางนั้นแหละครับ
สามีฉันเรื่องปลื้มลูกสาวเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆเลยเชียว
ลูกผมครับลูกผมลูกผมเองลูกผม
อุ้ยป๊าป๊าอายเขาพอแล้วพอแล้ว
นี่ถ้าลูกเกิดฟลุกไปเป็นดาราเหมือนคนอื่นเขาสงสัยน่าจะบานเป็นจานดาวเทียมสิบอันแง่ๆเลยเนี่ย
ยืนบนอะไรอยู่ได้ช่วยกรี๊ดสิลูกจะได้ดีใจเอ้า
คุณพ่อพี่แมทเนี่ยตลกมากๆเลยนะครับนี่ท่านปลื้มมากเลยเหรอที่ลูกสาวเล่นดนตรีได้ย่ะ
อ้าวใช่สิจ๊ะเพราะว่าคุณพ่อพี่เนี่ยเขาชอบฟังเพลงคลาสสิกมากแล้วพอรู้ว่าพี่เล่นกีตาร์ได้เนี่ยนะเขาก็ปลื้มใหญ่เลยแทบจะกรี๊ดเลยแหละเพราะว่าพี่ก็เหมือนเขาคนเดียวในบ้านไงจ๊ะ
แล้วคุณพ่ออยากให้พี่แมทเป็นดาราหรือเปล่าล่ะครับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็สนับสนุนให้ลูกเป็นดารานะครับ
อืมไม่มั้งแต่ว่าถ้าเรื่องการเรียนเนี่ยเขาสนับสนุนเต็มที่เลยล่ะจ้ะ
อยากรู้จังถ้าเขาเห็นพี่แมทเป็นดาราช่องสามคุณพ่อจะทำยังไงนะ
อืมถ้าอย่างนั้นอยากรู้เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยพี่จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ
ดาราการ์ตูน